เบื้องต้นการออกแบบเทสึจิน
得体の知れない相手でも
28ถูกออกแบบให้มีขนาดความสูงเพียง
やるしかない。
3 เมตร แต่ในซีรีส์มีฉากที่มีคนอยู่ในอุ้งมือได้ ซึ่งไม่สมจริงเอาซะเลย เลยแก้ข้อมูลขนาดเป็น 20 เมตรแทน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้สารานุกรมเหล็กไหล ข้อมูลหุ่นยนต์ก็เราจะมาพูดถึง เทสึจิน 28 เทสึจิน 28 สูง 20 เมตร หนัก 25.8 ตัน ประเภทซูเปอร์ Messenger of the Sun เทสึจิน 28 ตุลาคม 1999 ถึงมีนาคม 2000 บนทีวีมี 26 ตอน หลังสงครามแปซิฟิก ดร.คาเนดะ มีแนวคิดจะสร้างหุ่นยนต์ที่ยอดเยี่ยมขึ้นมา เขาพัฒนาจนเป็นเทสึจิน 28 และได้โชทาโร่ ลูกชายของเขาเป็นคนควบคุม เข้าต่อสู้กับหุ่นยนต์ของดร.ชิกิชิมะ Messenger of the Sun เทสึจิน 28 เป็นการรีเมคจากต้นฉบับเดิมที่เป็นมังงะ และแอนิเมชันขาวดำในปี 1958 โดยให้ความเคารพต่อต้นฉบับ แต่มีการเปลี่ยนรูปลักษณ์ใหม่ให้ตัวหุ่นยนต์ และเปลี่ยนแปลงเนื้อหาบางส่วน
聞いてるぞ。
ข้อมูลจำเพาะ พลังงานแสงอาทิตย์ เบื้องต้น การออกแบบเทสึจิน 28 ถูกออกแบบให้มีขนาดความสูงเพียง 3 เมตร แต่ในซีรีส์มีฉากที่มีคนอยู่ในอุ้งมือได้ ซึ่งไม่สมจริงเอาซะเลย เลยแก้ข้อมูลขนาดเป็น 20 เมตรแทน เทสึจิน 28 มีอนุสาวรีย์เป็นของตัวเอง ตั้งอยู่ที่โกเบประเทศญี่ปุ่น Messenger of the Sun เทสึจิน 28 ความจริงจะมีภาคต่อ
得体の知れない相手でも
แต่เนื้อหาที่ผลิตไว้แล้วนั้น
やるしかない。
ถูกขโมยหายวับไป
よし、突撃だ。
นักบินหลักและยูนิตที่ปรากฏ
最後の手段。
คาเนดะ โชทาโร่ เทสึจิน 28 ผู้ควบคุมเทสึจิน 28 ยูนิตเทสึจิน 28 ไม่มีนักบิน แต่ควบคุมผ่านรีโมทคอนโทรล ลักษณะเหมือนกระเป๋า และโชทาโร่ใช้สิ่งนี้ในการควบคุม ในเกม เทสึจิน 28 จะสามารถฟื้น HP ให้ยูนิตอื่นได้ด้วย
やったぞ鉄人。
Black Orc
平和のために戦うんだ。
เดิมทีเป็นยูนิตศัตรูที่ถูกสร้างโดย ดร.ชิกิชิมะ ถูกผลิตออกมาเป็นจำนวนมาก ซีรีออน แซด สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ